สวัสดี ผมบิลลี่ บิลลี่ดันแคน ผมอาศัยอยู่ที่เมืองเวสต์พอยต์ รัฐเคนตักกี้ ตอนนี้เมืองได้วุ่นวาย มีแต่เรื่องโกลาหลและฝูงซอมบี้ในเมือง เมืองเวสต์พอยต์เป็นเมืองที่ซอมบี้เยอะมากๆ และฉันต้องเอาตัวรอดด้วยการหาเสบียงให้ได้มากที่สุด และก็หาพาหนะ เพื่อที่จะหนีออกไปจากเมืองนี้ อย่างแรกผมต้องไปหาเสบียงก่อน ดูเหมือนบิลลี่จะอิ่มเลยนะ เพราะบิลลี่เจออาหารว่าง แล้วก็อาหารแช่แข็ง ตอนนี้ที่เมืองเวสต์พอยต์นั้นเต็มไปด้วยหมอกและฝูงซอมบี้ที่อยู่ในม่านหมอก ถ้าบิลลี่เขาเดินไม่ดี ซอมบี้อาจจะเดินตามเขาก็ได้ เพราะซอมบี้ที่เมืองนี้สายตาค่อนข้างจะดี แม้เขาจะพยายามหลบอยู่ข้างรถก็ตาม แต่เขาก็ต้องระมัดระวัง เพราะไม่เช่นนั้นฝูงซอมบี้ก็จะเดินตามเขามาได้ เหมือนที่ฝูงซอมบี้กำลังเดินตามเขามาอยู่ ให้ตายเถอะฝูงซอมบี้มันตามฉันมา ในห้องครัวตามบ้านอาจจะมีอาหารให้บิลลี่เก็บเยอะ มีของกินให้ฉันไหมเนี่ย ดีเลย ฉันต้องวิ่งออกไปนอกเขตเมืองตรงนี้ก่อน นิตยสารก็เป็นส่วนสำคัญในการใช้ชีวิต อ้อนั่นไงล่ะ เกือบไปแล้ว โอ้ โอเค ฉันเจอห้องเก็บของแล้ว ฉันต้องหาอาวุธติดตัวไว้ โอ้ ไม่มีอะไรให้ฉันเลยเหรอ ไป รีบออกไปจากที่นี่ บิลลี่ค่อนข้างมีประสบการณ์ ถึงแม้ว่าเขาจะเจอซอมบี้หลบอยู่หลังประตู เขาก็ไม่พลาดให้มันมากัดเขาจนได้ และเมืองเวสต์พอยต์ที่เขาอยู่นี้ ก็เป็นเมืองที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็ก และตอนนี้บิลลี่ก็ได้เดินทางมาถึงที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมีเสบียงให้เขาได้เก็บ และมีรถให้เขาได้ขับไปออกจากเมืองนี้ บิงโก ฉันเจอรถที่ฉันต้องการแล้ว แต่ที่นี่ซอมบี้มันเยอะมาก ต้องค่อยๆเคลียร์มันออกไปก่อน ถ้าซอมบี้เข้ามาสามบิลลี่เขาจะไม่สู้ เพราะว่าการสู้กับซอมบี้ที่มีจำนวนมากกว่า สามถึงสี่ ตัว อาจจะทำให้เขาได้รับอันตรายก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นบิลลี่นั้นจึงต้องลากซอมบี้จำนวนหลายๆตัวที่อยู่กันเป็นกลุ่ม กลุ่มเล็กๆย่อยๆ เพื่อที่จะพาซอมบี้พวกนี้เดินหลบเข้าไปในป่า ซึ่งมันจะทำให้บริเวณที่เขาต้องการนี้สามารถหาของได้อย่างสะดวกโดยที่ไม่ต้องมีซอมบี้เข้ามารบกวน เอาดูนั่นสิ บิลลี่เขาค่อนข้างมีประสบการณ์ ต้องมีความชำนาญในการลากซอมบี้หรือพาซอมบี้ไปเดินเล่นขนาดนี้ โอ้นั่นกระเป๋าดูเหมือนเขาจะสนใจนะ แต่เขาคงเอาไม่ได้หรอกเพราะซอมบี้อยู่ในจำนวนที่เยอะเกินไป เฮ้ย นี่คุณ เขาได้ตะโกนเรียกฝูงซอมบี้ให้เดินตามเสียงเขาไป เพื่อที่จะพาเข้าป่า นี่คุณ เฮ้ย ทางนี้ ฝูงซอมบี้ได้ยินเสียงเขาก็เดินตามเข้ามา และจังหวะนี้บิลลี่ก็ต้องรีบฉากตัวออกไปเพื่อไม่ให้ฝูงซอมบี้นั้นวิ่งตามเขาอีก แต่การเดินเข้าไปในป่าต้องระวัง โอ้โห นั่นไงล่ะ เกือบไปแล้ว เพราะในป่าอาจจะมีซอมบี้ยืนอยู่ก็เป็นได้ แล้วเขาก็พาซอมบี้ทั้งฝูงเข้าไปอยู่ในป่าโดยที่เขาเดินออกมาแบบสบายใจ ตอนนี้เขาก็พร้อมที่จะเข้าไปหาเสบียง เพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตต่อ เขาได้เข้ามาที่ร้านพิซซ่าแห่งหนึ่ง ที่เมืองเวสต์พอยต์ การเปิดประตูทุกครั้งต้องระมัดระวัง เพราะว่าบางทีอาจจะมีซอมบี้หลบอยู่หลังประตู นั่นไงล่ะ โอ้ เกือบไปแล้ว บิลลี่ เขามีประสบการณ์มากพอที่จะไม่ให้โดนซอมบี้กัด หลังจากนั้นเขาก็ฟาร์มหาของเก็บของ นั่นเขาเจอรถแล้ว ดูเหมือนเขาจะสนใจนะ เขาวิ่งมาดูที่อีกคันนึง เขาปลดล็อก เขาเจอกุญแจ ว้ารถไม่มีน้ำมัน ดูเหมือนรถตู้คันนี้จะเป็นที่สนใจสำหรับเขา รถคันนี้ดูแล้วมีสภาพที่ดีเยี่ยม มีน้ำมันที่เกือบเต็มถัง ฉันว่าฉันสนใจรถคันนี้ หลังจากบิลลี่ได้เจอรถที่เขาต้องการแล้ว เขาก็เข้าไปเก็บของในมินิมาร์ทแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็ได้เจอกับซอมบี้สองตัว เขาต้องพยายามผลักให้มันล้มไว้ แล้วก็ไปยืนเหยียบมัน เพื่อที่จะไม่ให้มันลุกขึ้นมาทำอะไรเราได้ บิลลี่เขาค่อนข้างมีประสบการณ์มากในการใช้ชีวิต โอ้ นั่นเขาเจอรถอีกแล้ว ดูเหมือนรถคันนี้จะพังนะ ตอนนี้บิลลี่ยังไม่มีอาวุธติดตัว แต่เขาสามารถกำจัดซอมบี้ด้วยมือเปล่า อืม รถคันนี้สภาพเกือบดี แต่ล็อก เขามาเจอรถที่สวยกว่า โอ้ รถคันนี้ก็ดูสภาพดีเยี่ยมนะ แต่ฉันต้องจัดการพวกนี้ก่อน ยืนเหยียบมันไว้ อย่าให้มันลุกขึ้นมาได้ เฮ้ย ดูเหมือนบิลลี่จะชอบรถคันนี้ เพราะว่ามีที่เก็บสัมภาระได้มากเพียงพอสำหรับตัวเขา โอ้ น้ำมันเกือบเต็มถัง รถคันนี้สภาพดีมาก นั่นแหละปัญหา มันไม่มีกุญแจรถ และมันก็ล็อกหมด บิลลี่ก็เลยต้องมองหากุญแจที่พื้น จากที่ผมดูรอบๆแล้ว ผมก็ยังไม่เห็นแม้กระทั่งกุญแจรถ ซึ่งนั่นก็อาจจะทำให้ผมต้องเลือกที่จะจัดการกับหน้าต่างรถ การจัดการกับหน้าต่างรถซึ่งมีความเสี่ยง และเขาต้องหาของมาถือไว้ที่มือเพื่อที่จะทุบกระจก ไม่งั้นกระจกอาจจะบาดแขนเขาได้ อาชีพของบิลลี่นั้น คือการเป็นขโมย แล้วทักษะที่เขามีก็คือการขโมยรถ ซึ่งเขามีความชำนาญทางด้านนี้ เขาจึงไม่มีปัญหาสำหรับการที่จะหารถไม่ได้ เขาสามารถงัดแงะรถได้ทุกคัน แถวนี้เต็มไปด้วยรถดีๆ และฉันก็เจอไม้เบสบอลที่ฉันต้องการ เครื่องสูบลม ของพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ฉันต้องเก็บไว้ ในที่สุดบิลลี่ก็ได้เจอไม้เบสบอล เป็นอาวุธติดตัวที่ค่อนข้างจะมี damage สูงอยู่ ทำให้เขาไม่ต้องสู้กับฝูงซอมบี้ด้วยมือเปล่าอีก ฉันจะได้ออกไปจากเมืองนี้ โอ้ นั่นดูเหมือนซอมบี้จะเริ่มเดินมาเรื่อยๆนะ แต่บิลลี่ก็สามารถจัดการได้ และเขาก็ได้เก็บสัมภาระทั้งหมดที่เขาหาเจอไปในรถ โอ้โห นั่นล้มทั้งยืนเลย เห็นทุบอยู่นานและไม่ออกมาสักที ประตูล็อก บิลลี่ต้องทุบกระจก แต่ก็ต้องระมัดระวังจากฝูงซอมบี้ ถ้าคุณไม่ระวัง อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับคุณก็ได้ นี่ไงล่ะ โอ้ ซอมบี้มุมตึก เกือบโดนกัดแล้ว ดีที่บิลลี่มีไม้เบสบอล ทำให้จัดการกับพวกซอมบี้นี้ง่ายขึ้น เสื้อผ้าก็มีส่วนจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิต ถ้ามันขาดก็ควรจะปะหรือว่าซ่อมแซมซะ ถ้าไม่เช่นนั้นซอมบี้อาจจะกัดแขนขาคุณได้ ฉันชอบนะหมวกไหมพรมเนี่ย เนี่ยแหละเสบียงของฉัน หลังจากบิลลี่ได้เจอมินิมาร์ทอีกที่หนึ่ง เขาก็ได้ทำการเก็บสิ่งของจำเป็นเพื่อเอาไว้ใช้ในการดำรงชีวิตจากนอกเมือง ที่นี่ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้ฉันได้คลายกังวลลงเลย บิลลี่นั้นวิตกกังวลเพราะเขานั้นขาดบุหรี่ และในมินิมาร์ทที่เขาเข้ามาหาของนั้นไม่มีบุหรี่เลยแม้แต่ซองเดียวหรือแม้กระทั่งไฟแช็ก ดูเหมือนพวกมันจะเห็นฉันนะ ก่อนจะเก็บของเขาต้องดูลาดเลาให้ดีก่อนไม่เช่นนั้นซอมบี้จะเดินมากัดหลังคุณได้คุณต้องระมัดระวังนั่นไงล่ะพูดถึงก็เดินมาแล้ว เขากำลังจะไปดูที่ มินิมาร์ทอีกแห่ง แต่เขาเห็นรถเขาเลยแวะดูก่อน ว่าเผื่อจะเจอสิ่งที่เขาต้องการอีกอันนึง นั่นก็คือถังน้ำมัน ก็สดชื่น หลังจากที่คุณจัดการซอมบี้แล้วตัวคุณจะเลอะคุณควรจะล้างตัว แต่เสื้อผ้าอย่าเพิ่งล้างหรือทำความสะอาดเด็ดขาดไม่งั้นจะทำให้คุณป่วยได้ ตอนนี้ร่างกายของบิลลี่เริ่มอ่อนล้าและก็เริ่มวิตกกังวล ฉันนั่นฉันเจอของที่ฉันต้องการแล้ว มันคือมีดนี่แหละ บางครั้งอาวุธก็มากับซอมบี้ โอ้นั่นความคล่องตัวเขา เก่งขึ้นแล้วบิลลี่ ดูเหมือนว่าเขายังต้องการเก็บพิซซ่าอยู่เพื่อความอยู่รอดของเขาซึ่งพิซซ่าที่อยู่ในร้านยังดูสดใหม่ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อน งั้นเดี๋ยวมันได้แห่มากันมากกว่านี้แน่ บิลลี่เขารู้ตัวไหมว่าตอนนี้เขากำลังอ่อนล้า และถ้าเขายังฝืนจัดการซอมบี้อยู่อย่างนี้เขาก็อาจจะเสร็จซอมบี้พวกนี้ก็เป็นได้ ตอนนี้บิลลี่ต้องรีบเก็บของขึ้นรถและเพื่อที่จะออกไปจากเมืองนี้ ซอมบี้ได้เริ่มแห่มาหาเขาแล้ว ใครจะมืดลงแล้ว ถ้าบิลลี่ยังอยู่ในเมืองนี้จนมืดหรือดึกจะทำให้เขามองไม่ค่อยเห็นและอาจจะเกิดอันตรายกับเขาก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องรีบออกจากที่เมืองเวสต์พอยต์ ร่างกายเขาได้อ่อนล้าแล้ว แต่เขาก็ยังไม่หยุดที่จะจัดการซอมบี้ บิลลี่ได้ทำการเก็บของและตอนนี้เขาก็ได้มาที่รถเพื่อจะทำการต่อสายตรงเพื่อที่จะขับรถออกไปจากเมืองนี้ นั่นเขาได้ทำการต่อตรงรถแล้วด้วยประสบการณ์ของเขา เขาใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเขาก็สามารถต่อตรงรถได้
ฉันได้รถคันนี้แล้ว
ฉันต้องมีแผนสำรองไว้ก่อน โดยการที่มาขายคันนี้ทิ้งไว้ เพราะรถคันนี้ก็เป็นรถที่ฉันสนใจเหมือนกัน ดูเขาเป็นคนรอบคอบดีนะ เพราะว่ารถคันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลย แต่เขาไม่มีกุญแจ เขาต้องทุบกระจก ซึ่งเขาก็ต้องยอมเสียกระจกตรงนี้ไป บิลลี่ปลดล็อกรถทั้งหมด แล้วเขาพยายามดูเก๊ะหน้าว่าจะมีกุญแจหลงเหลืออยู่ไหม แต่ก็ไม่มี เขาก็ได้เริ่มทำการต่อตรงรถอีกครั้ง ติดสีติด ไม่มีรถคันไหนที่บิลลี่จะไม่สามารถขโมยได้
อืม
เพราะบิลลี่เขามีทักษะในการขโมยที่ชำนาญ ถังน้ำมัน นี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการ ในที่สุดผมก็ขับออกไปจากที่นี่ได้ ผมต้องไปหาที่อยู่ใหม่ที่ดีกว่านี้ ผมได้ทราบมาว่า ก่อนหน้าที่เมืองจะเกิดความโกลาหลที่เวสต์พอยต์นี้ เขาได้มีศูนย์อพยพอยู่ที่หนึ่ง ผมว่าผมจะไปที่นั่น อ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อน ผมเห็นปั๊มน้ำมัน อืม ผมว่าที่นี่ต้องมีสิ่งที่ผมต้องการอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งผมยังหาไม่ได้ บิลลี่ได้ใช้ทักษะที่เขาชำนาญอยู่แล้วในการลากซอมบี้ออกไปจากเขาต้องการจะหาของ และดูเหมือนที่ปั๊มน้ำมันนี้ซอมบี้จะเยอะมากๆ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นี่ ฉันเริ่มง่วงแล้วนะ บิลลี่นั้นได้เริ่มง่วงแล้ว และความวิตกกังวลของเขาก็เริ่มเพิ่มมากยิ่งขึ้น โอ้ ในนี้มีสิ่งของที่ฉันต้องการเยอะอยู่ เขาต้องพาซอมบี้เข้าไปเดินเล่นในป่า เพื่อที่เขาจะเอาตัวรอดจากฝูงซอมบี้พวกนี้ ทางนี้ทางนี้เฮ้ย ต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่พวกมันจะมาถึง ปล่อยให้พวกมันเดินหลงป่าไป เวลาก็ใกล้มืดลงเข้าทุกทีทุกที การมองเห็นมันจะทำให้เราลำบากมากยิ่งขึ้น ดูเหมือนว่าเขายังต้องการอะไรที่รถกระบะคันนี้นะ ค้อน เขาได้เจอตะปูกับเทป เอ้านั่นไงล่ะเจอซอมบี้เขาให้แล้ว ดูเหมือนซอมบี้กลุ่มนี้จะไปติดกับเขานะ ฉันเริ่มจะเหนื่อยล้าแล้ว ต้องอย่าให้มันเจอฉันอีก ไม่งั้นฉันได้แย่แน่ โอ้โห เดินออกไปเจอซอมบี้อีก เขาต้องทำตัวพลางเนียนๆอยู่ในต้นไม้ พุ่มไม้ เอาละ ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะได้ไปที่มินิมาร์ทที่เขาต้องการแล้ว เพื่อที่จะหาบุหรี่ เพราะตอนนี้เขาก็ยิ่งวิตกกังวลมากยิ่งขึ้น ฉันต้องการพัก ขอฉันได้นั่งพักรถก่อน ร่างกายก็เริ่มอ่อนล้า เพราะฉะนั้นเขาจึงต้องการพัก ถ้าไม่เช่นนั้น เขาจะถูกฝูงซอมบี้ขย้ำจนไม่เหลือชิ้นดีแน่ๆ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะพักจนหายเหนื่อย เขากำลังจะย่องเข้าไปที่มินิมาร์ท ไอ้ตายเหอะ มันจะล็อกหมดเลยหรือยังไง ประตูมันล็อก มีทางเดียวที่เขาจะเข้าไปได้ก็คือทุบกระจก แต่เขาก็ต้องดูดีๆว่ามีซอมบี้ยืนอยู่ตรงไหนบ้าง แย่ละ เอ้า เวรแล้ว ดูดีไม่ว่าดี หาเรื่องอัปรีเข้าตัวซะแล้วบิลลี่ ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ ต้องหนี ไม่งั้นพวกมันได้แห่มากันหมดแน่ บิลลี่ต้องหนีอย่างเดียวเท่านั้น บนถนนนั้นจะเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ เราต้องระมัดระวัง อย่าขับไปชนมันจำนวนมากเกินไป ไม่งั้น รถที่เราใช้จะพัง หลังจากที่ผมได้ขับออกมาจากเมือง ผมก็ต้องการที่จะพัก เพราะว่าผมยังต้องการหาของเพิ่มเติม สิ่งที่ผมมีอยู่ มันจะทำให้ผมอยู่ได้แค่ไม่กี่วัน และผมก็ต้องกลับมาอีก และนั่นคือเหตุผลที่ผมต้องกลับไปที่เมืองเวสต์พอยต์หลังจากที่เขาเหนื่อยล้ามาทั้งวันกับการเดินทาง ก็ถึงเวลาที่เขาจะต้องพัก แล้วเขาก็ได้ที่พักชั่วคราวคือริมน้ำตรงจุดหนึ่ง กับเสบียงที่เขาพอจะหามาได้ ซึ่งวันพรุ่งนี้บิลลี่ก็อาจจะต้องกลับเข้าไปในเมือง หรือว่าจะสร้างที่เก็บของหรือสร้างเฟอร์นิเจอร์อะไรบางอย่างก่อน ผมก็ได้เลือกที่จะมาปักหลักอยู่ที่หนึ่ง ที่ผมคิดว่าที่นี่จะเป็นที่พักสำหรับผมชั่วคราว ฝันดี ราตรีสวัสดิ์